ปากกระจับพร้อมหูเด้คนนี่ เอาให้ยายแตนนะยายแตนคนไหน ไหนให้ยายแตนสิ ให้ยายแตนคนไหน เย้ รู้จักยายแล้วขอบคุณค่ะ ขอบคุณก่อน ขอบคุณจ้าก่อน เอ๊ะ เห็นเลยจ้า เห็น เอานั่งด้วยกันนั่งด้วยกันนั่งด้วยกันสามคนเอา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 มานั่งทำไมตรงนี้เอาเอาตรงนี้ทำไม จ้า น้องดารินบอกว่าจ้า พี่พลอยไปนั่งด้วยกันปะไปนั่งตรงข้างๆน้องเด้อนั่งข้างๆน้องเด้อลูกเด้ออ่ะข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้ค่ะข้างนี้ข้างนี้โอเค นั่นไง จ้า น้องเพชรน้องเพชรจ้ายังลูกน้องเพชร โอ้ยจ้าสวยๆยกมือขึ้นจ้า โอเค เก่งมาก จ้าก่อนน้องน้องดารินจ้าสิน้องดารินนั่งลงปุ๊บเอาจ้าก่อนจ้าก่อน เอาจ้า เอาคนหนึ่งคาบขวดนมอยู่อิ่มยังอ่ะลูก เอา ไม่อิ่มก็กินเลย อ่า อืม อืม เห็นไหมคะ ที่เพชรเหมือนพ่อบอยน้องเพชรตั้งใจดูมากตาหักจ้า เพชรสวย นี่นางพับเพียบ ปะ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 น้องลิลิน โอ้น้องลิลินพนะพี่ลิลินอยู่ขอนแก่นอันนี้น้องดาลินโอ้ เด็กๆน่ารักไหนขอยายยายขอหน่อย ขอหน่อยค่ะ ไอ้ยายเออขอบคุณค่ะ กลิ้ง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 ให้น้อง ให้น้องน้องพี่มาเอามาหม่ำให้น้องอ่ะเออน้องกินไหมเพื่อนนี่บ่กินขวดนม เนี่ย ยิ้มแล้ว เอา กินไหม น้องเพชรอย่าแย่ง เออ เพชรแย่งไม่ใช่พลอย เออเพชรแย่งไหนมาหอมน้องสิ มาหอมน้องให้ยายดูสิเนี่ยกล้าหอมน้องไหม พี่พลอยเอาหอมน้องหอมน้องหอมน้องดารินสิ เออเอา นี่คือพ่อให้นี่ไหมปีสองเดือนมาไม่ต้องนี่แหละเดี๋ยวเออป้า ป้าอ่าไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นั่นนะเปิดเองก็เป็น เฮ้อเอาอะไรมา เอามาให้ยายดูสิ อันนี้อะไรลูก อุ้ยนี่ยีราฟลูกยีราฟ ยีราฟเอาไปให้แม่ไปแม่จ๋าหนูอยู่ไหนไปให้แม่จ๋าไป เก็บไว้ เก็บไว้นะ อันนี้อะไรลูก เอา ใคร โอ้ยเมียนาง <laughs> ขาสั่นเนอะ <laughs> ว่าจะเอาพาเอาของไปขายวันนี้ ดูยายนางสิยายนางถึงไหนละ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ต้นบักฮวงต้นบักฮวงโอ้ <laughs> วันวันหัวใจขาดสิขับรถมาเองยายนาง <laughs> ยายนางขับรถไงลูก
รถยาย รถยายเปิดประตูไม่ได้ ใจร้อน
ยังก็เปิดมาได้
ไหน ไหน ไหน